นิ้วหลังปลานะเออนั่นแหละเอาไปสวิงครบครบครบเอานิ้ว
Tewnew Channel
ฮะ
ปลาช่อน
นี่
ถ้าบ่นอนเฝ้าบ่ได้ดอก
นิ้วมาถือ
ปุ๊บเฮ้ยเอ้ยนิ้วจับสองมือสิลูก
แต่นอนเฝ้ายังบ่เหลืออยู่
เงื้องสอง ปุ๊บเฮ้ย
อุ้ยเรียกไปแล้ว
เฮ้ยนั่นระวังดีใจตา
ปลาช่อนที่ตกได้
ไหน หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยเอ้ยปลาช่อนใหญ่มากค่ะวันนี้พาเด็กๆมา
จับปลา
จับปลาในสระค่ะพอดีมาเดินมาเดินมาหญ้ากำลังไอ้นี่ในสระพอดีเลยสระมันกำลังแห้งค่ะ
จับปลา ใช่
อู้นี่กี่โลลูกไซส์เนี้ย
อุ้ย นิ้ว3 โล 2 โลครึ่ง
ยกขึ้นอีกสิ 2 โลครึ่งเลยเหรอ โอ้โหใหญ่มาก
อุ้ยปลานิลใหญ่
บนนินเอ้ย
เฮ้ยปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง
เออ
ที่หนูเห็นน่ะ
ใหญ่มากค่ะ
เนี่ยปลาช่อนอีกตัวหนึ่งที่หนูเห็น
พาเด็กๆมาต่างจังหวัดค่ะทุกคน
เนี่ยปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง
ในชุด
เฮ้ย
โอเค
เนี่ยปลาช่อนอีกตัวหนึ่งที่หนูเห็น
มีเยอะมากเลยค่ะในสระ
แม่หนูเอาไปไหนน่ะ
ไว้ในนี่แหละ
เอาหนูวางไว้นี่เหรอ
ยกขึ้นสูงๆสิ อุ้ยพ่อกระโดดไปแล้ว
ปลาอะไร
กระโดดไปแล้ว
ปลาอะไร
ปลาช่อน
เหรอ
กระโดดมานี่ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
เอ้า คือหูคว่ำแต่
พ่อ
อุ้ยปลาใหญ่ดูปลาใหญ่
อุ้ย พ่อปลาช่อนที่สอง
นู่นเอาปลาช่อนใส่นู่น
ปลาช่อนใส่นี่แล้วก็เอา gripper ออกเร็ว
เอาพ่อมีปลาช่อนตัวเล็ก
เออมามันโดนมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะตัวใหญ่อ่ะ นี่ใส่ไว้นี่นี่ค่ะทุกคน gripper ออกลูก อู้ดูฟันมัน โอเค ตัวใหญ่มากครับไป
ไป จับกันต่อ
จับกันต่อ
พี่โอลงมา
ไหน gripper อยู่ไหนลูก
นู่นอะ
อ๋อนิวทิ้ง gripper ไป
เมื่อกี้ดูแล้วแก
เออ
ไม่รู้ไปไหน
มันโดดไปตัวนึงตัวใหญ่อ่ะโอเค
ปลาขยง
ปลาอะไร
ขยงเหรอไหนปลาดุกไม่มีหรอก ดุกมีอยู่กับนิ้วเนี่ย
ไปใส่
เดี๋ยวไอ้
โอ้ยได้เยอะเลย
แม่ดูได้ปลาขยงด้วย
ไหน
แล้วก็ได้ปลาไอตัวนั้น
ปลาขาวๆเหรอลูกอ๋อโอเคปลาขยงระวังนะ มา
ขยงต้องเทเลย อุ้ยเชื่อปลา
ต้องเทเลยนะเพราะว่ากลัว
ขยง
ไป วัวนิวได้ปลาขยงเหรอ
ใช่
ปลาช่อนตัวเริ่มเลยยังไม่ไปนะ
ไป นั่นเนียวเนียวเนียวกับยายเนียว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 เร็วเที่ยวช่วยกันเอออันนี้เอา
ขา
เที่ยวไปแล้วเที่ยวต่อขา
ไหน
เอาขาเอาสวิงลงเลย
เห็นไหมมันดำดำ
มันมุดน้ำลงไปแล้ว มันมุดน้ำลงไปแล้วลูก มัน
มากเลย
บาดเนียวเนียวเอาสวิงลงเนียวสวิงลงเนียวสวิง
ใหญ่อย่างนี้
อันนี้นี่นี่นี่หลังนี่ข้างหลังนี่มีหลังเที่ยวอ่ะเที่ยวสวิงลงนี่นี่ เนียวเนียวเที่ยวเออนั่นแหละเออเนียวเที่ยวเที่ยวเที่ยวเนียว
นั่นแหละเอาหมิงเออ
เออแหละ ได้ไหมทิว
ได้แล้ว
นั่นแหละเออ ไม่ได้
ไม่ได้
นั่นแหละอยู่ในนั่นแหละ
ข้างล่าง
แป๊บนึง
อยู่ในนั่นแหละปลา
อยู่ในสวิงแหละทิวเอานิว นั่นน่ะทิวทิวทิวหัวใหญ่
สองตัว
ทิวทิวหัวใหญ่เนี่ยทิวอะไรวับเออ เหยียบไว้เหยียบไว้
ข้างบนด้วยมือหนีบข้างบน
เหยียบไว้ ได้ไหม
มือหนึ่งก็ล้วง
โอ้ยเฮ้ยเหยียบไว้เหยียบไว้สิเหยียบไว้สิเหยียบไว้
ออกข้างบนเออ
อยู่
อยู่อ่ะ
อยู่ก็จับเอาเดี๋ยว
ช่วยกันช่วยกัน
จับขึ้นมา
จับขึ้นมาเอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ต้องเอาไว้ในไหลูก เดี๋ยวต่อไปเอานิ้วดูนะลูก
ไม่หายเลยเหรอ
ในไหเพราะว่ามันจะกระโดด
ปลารถนี่เลยจ้ะ
ได้แล้วค่ะ
นี่ตัว
เดี๋ยวไปเอานิ้ว นิ้วนั่นไงข้างหลังมันนะนิ้วหลังมันเห็นไหมหลังปลานะนิ้วหลังปลานะเออนั่นแหละเอาไปสวิงครบครบ ครบเอานิ้ว นี่ถึงนี่แล้วบอกว่าครบเอาเหมือนพี่ทิวเอาสวิงคว่ำลงแล้วหนูก็เหยียบนู่นพอได้แล้ว เออนั่นแหละเอาสวิงครบครบแล้วก็เหยียบ
เฮ้ยนิวสาม
เออเหยียบไว้เหยียบเหยียบ
โอ
ปานิน
้ เก่งเก่งเก่ง
ปานินไม่ใช่ช่อน ไปเที่ยอะไรวะ อุ้ย อุ้ยเหี้ยยังอยู่ข้างหลังพี่เดียวข้างหลัง เหมือนปลาช่อนเลยที่เห็น
นู่นไงไม่ใช่ปลาช่อนเหรอ
อุ้ยอะไร ปลามัน
เอาออกอีกสิน้ำพ่อ
เห็นไหม
มันเครื่องรอยเท้าหมดแล้ว
นิ้วทิว
เที่ยว
นิ้วเห็นไหมหลังมันพ่อหลังมันอะ
เห็นอยู่
มาสวิงมานี่
นี่หลังมันอะหลังปลาดุกอะ
ช่างมันเถอะ
เออนั่นแหละ
โอ้ยหักตำวิง
มัน
เฮ้ยทิวหัวปลาดุกพ่อหัวปลาดุกตรงข้างๆคูอะใกล้ๆคูเห็นปะ
ปลาตะเงียง
ปลาดุก ทิวเห็นไหม มันขึ้นตรงนั้นอะยังไม่ถึงครุหรอก
อย่าเดินไปนิวเพราะว่ามันมีปลาดุก ปลาช่อนนะปลาเลี้ยง
นู่นปลาอะไร นี่ไอ่ะนั่นไงเอาลูกเอาเลยเอาเลย เออนั่นแหละ
ได้แล้ว ได้ปลามา พ่อไหนแล้วอุ้ย
ไหนอะพ่อ
ใหญ่อยู่นะ
อ๋อเออ
ไป
ตัวใหญ่
ดุปลาช่อนสิ
ด้วยดิ ได้
อันนี้เป็นไง สนุกป่ะ ไหนหันมา
อยากจับอีกอะมันยังมีปลาอยู่เลย
ยังจับอยากจับอีกเหรอ
ยังมีปลาอยู่เลย
พอแล้วลูกจะเป็นลม
แมว
หนูไปจับอีกหนูไปกินน้ำกันไป จะลงอีกเหรอ
จับอีกนะ
เออไป
ย่าจะปล่อยน้ำแล้ว
เออหนูก็ไปล่อเอาไป นะเหมือนพี่ทิวไป เดี๋ยวค่อยลงเองมาบอกคุยกับแม่กัน เดี๋ยวย่าปล่อยเดี๋ยวย่าจับก่อน เออเดี๋ยวย่าถล่ม สนุกไหม
สนุก
สนุกมากพี่ทิวสนุกเปล่าหนูได้ช่อนกี่ตัว
แล้วซ่อม
โยนลงน้ำเลย
จะถล่มสระเอาไปช่วยย่าถล่มลูก เมื่อกี้เราวิทน้ำขึ้นเดี๋ยวจะเอาน้ำลงแล้วค่ะ เราจับกันแค่นี้เราได้เยอะแล้วเอาช่วยกัน วิเดียวไปไหน อ๋อ เจาะรู
เหยียบลงเลย
ให้มันไหลลงมา
ไม้ตัวนี้ ขอนไม้
แต่มันไม่ไหล
เป็นไม้ย่าบอก นั่นย่าเอาลงแล้ว
รีบลงเลย
เออถีบลงเลย
ไอ้เจ้าลงเฮ้ยอยากทำรูอ่ะ หาไม้ยาวๆลงแล้วเหลือให้พี่ด้วย
ย่าลงแล้วนน เออ
เหลือพี่หน่อย
<laughs>
ไม่หาไม้มาดิ
ไม่มี นี่ไงไม้ใหญ่
ต้องทำให้มันเป็นรู
ทำให้เป็นรูครับ
ไหลล่วง พี่ขอเลยล่วงแล้วอ่ะ
อันนี้ครับวันนี้เป็นไง
สนุก
สนุกมาก บังเอิญเมื่อกี้เราทำอะไรนะเมื่อกี้เราพาออนิวกับพี่ทิวไปตีเหยื่อปลอมอยู่ใช่ไหม แล้วเราก็ขับรถมาเรื่อยๆมาเห็นย่ากำลัง
จับปลา
จับปลาสระพอดีค่ะน้ำมันลดย่าจับมือพอดีออนิวก็เลย ทำยังไง
จับ
ก็เลยลงมาช่วยย่าจับสนุกไหมลูกได้ช่อนตัวใหญ่ไหมได้กี่ตัวช่อน
ได้ช่อนได้สองตัว
โอ้ได้ช่อนเยอะอยู่ได้ช่อน
ตัวใหญ่อยู่
ช่อนเยอะๆอยู่ค่ะ โอ้สนุกไหมล่ะจับอีกไหมจับอีกไหม
จับอีก
อันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่บ้านนอก
เรา <laughs> อยู่ที่บ้านนอกอันนี้เราอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อยู่ที่บุรีรัมย์
สวัสดีเพื่อนก่อนบ๊ายบายคร
บ๊ายับาย
บหันหน้ามา หันหน้าบ๊ายบายคร
บ๊ายบายั
บ สนุกเปล่าจับอีกไหมเนี่ย
จับอีกดิ
จากเสื้อสีขาวเป็นสีอะไรดูสิ ดูดิไหน
ดำ
<laughs> เป็นสีดำ
เพราะโดนโคลน
<laughs> อ๋อโดนโคลน
ไม่นะกุ้ง
กุ้งก็มีค่ะไปไปไปค่ะเดี๋ยวเราไปล้างตัวก่อน
อย่าเพิ่งขอเล่นได้ไหม
ไปไปไป